นี่ครับ หันหน้ามาทางขวาหน่อย โอ้โหหล่อมาก แน่นๆจับแน่นๆไว้ อนุญาตให้แหกปากหนึ่งที วู้ฮู้ เจ้าเอาเจ้าไหมครับพี่หันหน้ามาทางขวาหนึ่งที หันหน้ามาทางขวาพี่หันหน้าทางขวาแม่ หล่ออย่างเท่ๆอย่างเงี้ยสิลูกพ่อ เจ้าอ่ะ อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งใจเย็นๆมาหันหน้ามาทางขวา ชูสองนิ้ว <laughs> เอาลง ลงได้ <laughs> ลงมา
ลงถึงบันไดเลย
โอ้โหพี่ เอาลง ไปหาแม่ได้เลย โอเค เป็นไงครับ
ไม่อยากจะพูดเลยครับ
โอเค
<laughs>